สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตั้ม The Star เปลือยทุกซอกหัวใจครอบครัวแฟนสาวจ้าง1 ล้านให้มีลูกก่อนแต่งเป็นนักร้องนักแสดงอารมณ์ดีจากเวทีค้นฟ้าคว้าดาวทุ่มเทให้แต่กับงานอย่างหนักจนหลายคนแอบสงสัยว่าตั้มวราวุธโพยิ้มมีเวลาไปหาแฟนตัวจริงไว้ให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหรือเปล่าแต่ล่าสุดไม่ต้องสงสัยแล้วครับเพราะตั้ม The Star 9ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในเรื่องความรักของตนเองชนิดที่ใครได้ยินก็ต้องตะลึงโดยตั้มวราวุธได้เปิดใจถึงเรื่องความรักของตนเองในรายการ Club Friday Show ที่มีพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาพี่อ้อยนภาพรไตรวิทย์วารีกุลและอันภูวนาถคุณพลินเป็นพิธีกรซึ่งนอกจากจะมาล้วงลึกเรื่องหัวใจแล้วตั้ม The Star 9ยังบอกอีกว่าอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยนั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือกพร้อมเคลียร์ชัดในความสงสัยของทุกคนที่สงสัยตัวเองแมนหรือไม่ตั้มวราวุธเริ่มเรื่องด้วยการเล่าถึงตราบาปในใจที่ก่อนจะมาแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 9 เป็นตัวแทนภาคใต้นั้นได้ทำผิดกับแฟนคนแรกที่ชักชวนตนเองมาประกวดอย่างมากเนื่องจากหลังจากที่ตัวเองทำตามความฝันสำเร็จแต่กลับลืมคนรักไปเลยก่อนที่เจ้าตัวจะบอกว่าหลังจากโด่งดังแล้วมีคนทำของใส่อีกด้วยผมติดแต่เขาไม่ติดจากนั้นเขาก็เหมือนว่าฝากความฝันไว้ที่เรากระทั่งตอนประกาศว่าผมได้แชมป์ณตอนนั้นจะบอกว่าผมนิสัยไม่ดีก็ได้เพราะผมลืมแฟนคนนี้ไปเลยจนกระทั่งเขาพูดกับผมว่าถ้ารู้อย่างนี้จะไม่ชวนผมไปประกวดเดอะสตาร์เลยส่วนในเรื่องของการทำของใส่เจ้าตัวบอกว่าโดนหลังจากที่ได้แชมป์เวทีเดอะสตาร์ตนเจอคนนั้นปั๊บก็นอนคุยกันและตนรู้สึกว่าเขาอกเข้าใจมากในเวลาเพียงคืนเดียวที่เจอกันประมาณว่าเขาเจออะไรมาเยอะซึ่งเขาเล่าแล้วเขาก็ร้องไห้อยู่บนอกเราแบบนี้พอตื่นเช้ามาตนก็พาเขากลับบ้านที่ราชบุรีจากนั้นก็ไปเจอพ่อแม่นักร้องอารมณ์ดีเล่าต่ออีกว่าตอนนี้ได้บอกกับพ่อแม่ว่าตนรู้สึกว่ารักผู้หญิงคนนี้มากทำให้พ่อแม่งงไปเลยจากนั้นเพื่อนก็โทรมาบอกว่าตนโดนของแล้วให้บอกเขาว่าเก็บของแล้วออกไปนะพักเดียวเท่านั้นเขาแท็ก IG มาเลยพร้อมกับกรีดแขนตัวเองนอกจากนี้ตั้มวราวุธยังได้ตอบปมที่หลายคนมองว่าตัวเองไม่แมนซึ่งอันที่จริงแล้วเจ้าตัวก็แอบสงสัยตัวเองอยู่เหมือนกันถึงขั้นทุกคนบอกตนเป็นแหละแต่ตนเองไม่รู้ตัวอย่างเวลาที่เจอผู้ชายหล่อๆตนก็จะมองตนจึงโทรถามเพื่อนคนหนึ่งว่าควรเช็คเรื่องแบบนี้ยังไงดีตนถึงขั้นสับสนหนักมากแต่เพื่อนบอกวิธีเช็คมาซึ่งเมื่อเราลองแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรกระทั่งมาเจอเจ้าของหัวใจตัวจริงซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวถึงขั้นการันตีว่าไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเลยว่าแฟนตั้ม The Star 9คนปัจจุบันนั้นเขาคือแฟนคลับคนหนึ่งของตัวเองซึ่งครอบครัวเขาน่ารักมากอีกอย่างคือครอบครัวเขาแมนมากถึงขั้นจ้างเงิน1 ล้านและบอกว่ายังไม่ต้องแต่งก็ได้นะมีลูกให้ก่อนได้ไหมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ